สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ผมตุ้ยแมดทอยนะครับ วันนี้เรามีอะไรมารีวิวกันอีกนะ เอ๊ะแม้จะเป็นโดรนใหญ่ลำนี้ก็ลำใหญ่จังเลย ลำนี้ก็ไซส์ใหญ่มากๆเลย แต่เอ๊ะวันนี้เราไม่ได้มารีวิวสองลำนี้ เรามารีวิวลำนี้ ปัมปัมปัมนี่ ว้าว เรามารีวิวนี่ครับนี่เป็นรุ่นนะครับ mini Pocket Drone นะครับ มีกล้องนะครับ ว้าว นี่ให้ดูนะ เท่มากๆเลยนี่ mini Pocket Drone นะครับ แบบนี้นะ มีกล้องนะครับ นี่ให้ดูความแตกต่างอีกทีครับ โอ้โห เล็กมากอะ่ะ <laughs> แต่เป็นเรียกได้ว่าเป็นเล็กพริกขี้หนูเลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ โอ้โห เท่มากๆเลย เดี๋ยวปรับตรงนี่ให้ดูตรงกล้องชัดๆเลยนะ ตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูตรงกล้องชัดๆนะภาพก็ถือได้ว่า ชัดมากๆครับใช้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้นะ เห็นไหมครับ ไม่ว่าเราจะแล้วก็เอาสามารถเอาโดรนมาเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะ นี่ถ้าปล่อยมือมันจะล้มอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอย่างนี้แล้วกันอ่ะจะได้เห็นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวซูมซูมเข้าไปอีก แบบนี้ นี่ ตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับ เห็นไหมเวลาเราแพนกล้องครับ เป็นกล้องเล็กๆนะ แต่ว่าค่อนข้างจะ ใช้ได้กันเลยทีเดียวครับเนี่ยเห็นไหม แล้วไม่ดีเลย์ด้วยนะเพื่อนๆ อย่าลืมนะตอนนี้ผมถ่ายในบ้านนะครับ ถ้าเราถ่ายข้างนอกบ้านเวลาเราไปเที่ยวนี่ยิ่งภาพชัดมากๆเลยนะครับเห็นไหม ภาพชัดมากๆครับ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะดูภาพผ่านแว่นสามมิติได้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับมีโหมดมีโหมดนะครับนี่เห็นไหมเวลาดูภาพสามมิติครับ กดปุ่มนี้ นี่ เป็นดูภาพสามมิติได้ครับ เวลาเราใส่แว่นสามมิตินะครับ ตัวนี้นะ ก็ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับ ว้าว ตอนนี้เราก็จะมาบินนะครับ นี่เราสามารถบินผ่านรีโมทดูบังคับผ่านรีโมทก็ได้นะ หรือเราจะบังคับผ่านมือถือก็ได้ครับ ตอนนี้นะครับนี่ถ้าบังคับผ่านมือถือนะครับบังคับผ่านรีโมทนะเราก็ดูภาพสดๆผ่านมือถือ แต่ตอนนี้ผมจะมาโชว์นะครับ บังคับผ่านรีโมทมันก็จะธรรมดาไปละ มีทุกคลิปเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็มาบังคับผ่านมือถือบ้างนะ ก็กดปุ่ม on ตัวนี้ เห็นไหมครับ เราก็สามารถให้ดูชมภาพนะครับเห็นไหม ภาพก็ชัดมากๆครับ แบบนี้นะครับนี่เห็นไหม ว้าวไม่มี delay เลยครับ ไม่มีกระตุกเลยนะครับ เป็นโดรนไซส์เล็กก็จริง แต่ว่าค่อนข้างจะชัดมากๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบินกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ว้าวนี่ นี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยบังคับผ่านมือถือได้เลย จะซ้ายขวาอะไรก็ได้นะครับคันเร่งค้างไว้ได้ครับเนี่ยเห็นไหม ว้าวนี่ บินกลับมาไป บินแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เล่นง่ายครับตัวนี้นะครับเห็นไหม ความสูงบินได้ไม่เกินตึกสามชั้นนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเอา บินง่ายมากๆเลยครับ นี่เดินหน้าไปเลย โอ้โห น่ารักอ่ะ <laughs> น่ารักมากเลย จบกันไปแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับโดรนนะครับเป็นไซส์เล็กนะครับ mini pocket drone นะครับที่เราสามารถดูภาพสดๆนะครับผ่านมือถือก็ได้นะครับหรือจะบังคับผ่านรีโมทก็ได้บังคับผ่านมือถือก็ได้นะครับ ถือได้ว่าคุ้มค่ามากๆครับกับโดรนราคาประมาณนี้นะครับไม่แพงด้วยนะครับราคาแค่พันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหากเพื่อนๆนะครับชื่นชอบนะครับ อยากได้โดรนเท่ๆเจ๋งๆแบบนี้นะครับนี่โทรสั่งกับทางร้านแมดทอยได้เลยนะครับตามเบอร์นี้ ฟับนี่ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดย้ำนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก สี่ หก สี่ ห้า เจ็ดร้านแมดทอยมีเว็บไซต์ด้วยนะ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ย้ำนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท madtoy ดอท คอม ชื่อนี้มีแต่คุณภาพบริการส่งสินค้าทั่วประเทศครับครับยังไงวันนี้ตุ้ยแมดทอยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับเย้ บึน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  ถ้าหากว่าท่านใดไม่อยากพลาดคลิปการรีวิวของเล่นสุดเจ๋งจากตุ้ยแมดทอยคนนี้อย่าลืมกดปุ่มติดตามด้วยนะครับผมกดเลยนะกด กด กด
Un shuka i taka un shaka ta amo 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 un shuka i taka un shaka ta amo.